บางคนมีรักก่อนมีเซ็กบางคนมีเซ็กก่อนมีรักบางคนมีรักไม่มีเซ็กบางคนมีเซ็กไม่มีรัก
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็กซ์นะฮะ เราจะพาไปเสม็ดกันฮะ ไม่ทราบว่าเพื่อนกันคืนนี้จะได้กันป่ะครับอ๋อ
พวกมึงระวังนะเว้ย เขามาเสม็ดอะ แม่งขี้มันสะเก็ดทุกราย
ฉันอายุ17เองอะตอนเธอเอาอะเธอก็ไม่เสร็จทำไมต้องมีผัวเป็นหมันด้วยวะ
เปิดหนังโป๊ช่วยหน่อยดิ จะตึงแล้วเนี่ย เด็กก็โหดอีกอ่ะ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ ช้าจริงเลย
โอ๊ยแผ่นมันค้าง
แหมเดี๋ยวนี้แอปแมนนะ คืนนี้ไปกินเหล้าป่ะเผื่อแดกผู้ชายกัน
กูซื้อถุงยางก่อน เรื่องเมื่อคืนอ่ะมึงอย่าเล่าให้ใครฟังนะ ถ้ามึงเล่าอ่ะ ดักตบมึงแน่ ชะนี
คือ เราขี้ไม่ออกมาทีนึงแล้วอ่ะ
ฉันถามแกจริงๆเหอะ นี่แกรักฉัน อยากอยู่ด้วยกัน หรือแค่เจ้ากันอีกครั้งจนกว่าจะแตกวะ
กูมัวแต่คิดมากแบบเนี้ย เมื่อไหร่ขี้จะออกอ่ะ
มึงนั่นแหละ เอาไม่เป็นแล้วยังเสือกจะเอาอีก ไหนบอกว่าเสียบถูกรูไงเฮีย